รถถังซุปเปอร์เล็กขึ้นสังเวียนเวิลด์กรังด์ปรีซ์มีลุ้นชนนวมรอบชิง สวัสดีเพื่อนๆครับ Khaomuay วันนี้แชร์โดยคุณแววิกาศรีบานจากบทความของ ONE แชมเปี้ยนชิพครับ 8 ยอดฝีมือระดับพระกาฬครับของรุ่นฟลายเวท 61.2 กิโลนะครับรวมตัวเฉพาะกิจขึ้นสังเวียนเปิดศึก ONE มวยไทยเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นฟลายเวทนะครับเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ถือเป็นการจัดทัวร์นาเมนต์ใหญ่อีกครั้งครับหลังจากที่ ONE นั้นได้จัดคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นเฟเธอร์เวทครับประมาณ 70 กิโลที่เพิ่งปิดฉากลงไปอย่างยิ่งใหญ่ก่อนหน้านี้สำหรับ ONE มวยไทยเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นฟลายเวทนะครับเป็นการรวบรวมสุดยอดมวยไทยแถวหน้าของรุ่นมาลงชิงชัยในการแข่งขัน 3 รอบ เพื่อคว้าเข็มขัดและก็เงินรางวัลอันทรงเกียรติไปครอง โดยการแข่งขันรอบแรกกำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2565 แบ่งออกเป็น 4 คู่ครับคู่ที่ 1 ครับรถถังเจอกับจาคอบ The Iron Man รถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทครับที่ครองบัลลังก์มาตั้งแต่ปี 2562 เจ้าของสถิติ 10 ไฟต์ไร้พ่ายนะครับถูกประกบให้เจอกับจาคอบสมิธนักมวยคลื่นลูกใหม่จากแดนผู้ดี ในฐานะราชันรุ่นฟลายเวทรถถัง ตั้งเป้าที่จะคว้าเข็มขัดเส้นที่ 2 มาวางคู่กับเข็มขัดสีทองที่ตนมีอยู่ และหากเขาทำสำเร็จนะครับก็จะเท่ากับเป็นการตอกย้ำว่าเขาคือนักสู้ผู้ไร้เทียมทานของรุ่นและก็กติกานี้ครับ แต่หากยังไม่สำเร็จนะครับแชมป์ทัวร์นาเมนต์นี้ก็ยังต้องขึ้นไปชิงแชมป์โลกกับเขาอีกครั้ง รถถังจึงอ้าแขนเปิดรับความท้าทายแบบไม่ลังเลนะครับ คู่ที่2นะครับโจนาธานเจอกับวอเตอร์ The General ครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ผู้รั้งอันดับหนึ่งของแรงกิ้งมวยไทยรุ่นฟลายเวทเคยครองตำแหน่งราชันรุ่นฟลายเวทหลังปรับตำนานมวยไทยอย่าง3เอกยักษ์5ดาวครับและยังเป็นคู่ปรับคนสำคัญของแชมป์โลกอย่างรถถังตลอดกาลแฮกเกอร์ตี้กำลังเร่งเครื่องทำฟอร์มเพื่อขึ้นไปชิงแชมป์โลกกับรถถังอีกครั้ง และนี่คือโอกาสสำคัญที่จะทำให้เขาได้ดังสมความตั้งใจหรือเปล่าครับ ครั้งนี้แฮกเกอร์ตี้จะต้องเผชิญหน้ากับนักมวยเลือดแซมบ้าวอเตอร์กอนซาเวสครับผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของแรงกิ้งรุ่นนี้ ซึ่งเคยต่อกรกับรถถังจนครบ 5 ยกในศึกชิงแชมป์โลกระหว่างทั้งคู่นะครับโดยเป็นฝ่ายแพ้คะแนนไปแบบสูสี เขาจึงกลับมาพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งในรายการนี้ อีกหนึ่งนักมวยชาวไทยครับซุปเปอร์เล็กเจอกับทาอิกิซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับผู้รั้งอันดับ 2 ของแรงกิ้งรุ่นนี้ครองสถิติ 4 แพ้ 1 นะครับใน ONE แชมเปี้ยนชิพโดยแพ้เป็นครั้งเดียวให้แก่ราชาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทคนปัจจุบันอย่างอีเลียสเฮนาฮาชิครับ ผู้ครองรางวัลยอดมวยปี 2555 นะครับขึ้นชื่อเรื่องของลูกเตะ และก็เจาะยางที่เฉียบคม ซึ่งจะเป็นคู่ต่อสู้สุดอันตรายที่ทุกคนต้องระวังนะครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าคนนี้ ขณะที่ไทกิไนโตะนะครับนักชกจากแดนอาทิตย์ไทยที่เพิ่งเอาชนะเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่มาในไฟต์ล่าสุด เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วก็ขอกลับมาโชว์แม่ไม้มวยไทยอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคือหนึ่งในตัวอันตรายของรุ่นฟลายเวทคู่ที่ 4 ครับซาวาสอาเมียซาวาสไมเคิลนะครับเคยคว้าตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทย WBC และก็ WMC ครับและเป็นเจ้าของสถิติอาชีพนะครับชนะ 41 แพ้ 4 ซึ่งเป็นสถิติที่น้อยคนจะทำได้ เขาตั้งเป้าจะกลับมาคืนฟอร์มอีกครั้ง หลังจากแพ้กับไทกิในครั้งล่าสุดบนเวที ONE ขณะที่อาเมียนาซิรีครับก็ไม่ธรรมดาเพราะเคยประกบกับมวยไทยแถวหน้าของวงการมาแล้วหลายรายครับรวมถึงโค้ชมวยสารคามอย่างแสนชัยผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลเขานะครับเคยคว้าแชมป์เวทีมวยไทยรุ่น 140 ปอนด์มาด้วย อย่างไรก็ตามครับการประกบคู่ที่เกิดขึ้นนี้ยังไม่ได้มีการแบ่งสาย จึงยังไม่แน่ใจและก็ไม่ชัดเจนว่าหลังจากผ่านรอบแรกแล้วใครจะได้เจอกับใครต่อไปในรอบชิงชนะเลิศนะครับแฟนๆสามารถติดตามความคืบหน้าของรายการนี้ได้ทางช่อง YouTube ของเราและก็ ONE Championship Thailand ครับการจับคู่มวยนะครับก็ย้ำอีกทีรถถังจิตรเมืองนนท์เจอกับจาคอบสมิธโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอกับวอเตอร์กอนซาเวสซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับเจอกับทาอิกินาอิโตะแล้วก็ซาวาสไมเคิลนะครับเจอกับอาเมียนาซิริครับหากเพื่อนๆชอบใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์และก็กดติดตามช่องของเราด้วยเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปฝากกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางเราเจอกันคลิปต่อไปครับ